สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับ กับผมตี Autotech CarDesign กับรถ Honda CRV โฉมปี 2012 ถึง 2016 นะครับ กับเครื่องเสียงตรงรุ่น กับรถทุกรุ่นนะครับ สนใจงานเราติดต่อสอบถามผมได้นะครับ ร้านเราอยู่จังหวัดอุบลราชธานี ระบบฟังก์ชันการ control แอร์นะครับ โชว์ยังหน้าปัด มาชมฟังก์ชันอื่นๆกันต่อนะครับ กับฟังก์ชันการเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ของกล้องท้ายรถพร้อมระบบกล้องบันทึกภาพเหตุการณ์ และกล้องเดิมของโรงงานนะครับ เรายังคงไว้นะครับ ไม่ได้ถอดออกนะครับ ก็จะมี 2 จอกับการใช้งานนะครับ และกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลัง USB นะครับ ตัวนี้เป็นลักษณะติดตั้งด้วยหน้ากาว 3M นะครับ ยึดเข้ากับตัวกระจกหน้ารถไม่หลุดไม่ร่วงนะครับ มาชมฟังก์ชันการใช้งานในระบบอื่นๆกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องถอยหลังนะครับ มีเส้นกะระยะพร้อมกับกล้องบันทึกเหตุการณ์ USB นะครับ หน้าหลัง ตัวนี้เป็นตัวเครื่องของกล้องหน้านะครับ แล้วก็มีกล้องท้ายรถ ซึ่งตัวนี้เป็นกล้องใหม่นะครับ match กับขนาดไซส์จอนะครับ และ frame rate ของภาพ ตัวกล้องเดิมแสดงผลยังจอเดิมเรายังคงไว้นะครับ ไม่ได้ถอดออก ลูกค้าสามารถชมมุมภาพได้ทั้งสองจอนะครับ กับตำแหน่งและฟังก์ชันอื่นๆนะครับ เล่น USB และสามารถแบ่งภาพ 2 จอได้นะครับ ก็คือใช้ YouTube ร่วมกับแอปพลิเคชันอื่นๆ หรือแอปอื่นๆ คู่กันได้เป็น 2 จอนะครับ มาชมวงจรเสียงกันนะครับ กับระบบ DSP นะครับ Equalizer 48 ย่านความถี่นะครับ ปรับแต่งได้เพียงปลายนิ้วลูกค้าเลยนะครับ จะวาดเป็นลักษณะอย่างไรก็ได้นะครับ หรือวาดเป็นรูปแอ่งกระทะนะครับ ตั้งแต่ความถี่สูงสุดมายังความถี่ต่ำสุดนะครับ หรือว่า set up มาจากโรงงานในรูปแบบสไตล์เสียงต่างๆ ครับผม มีวงจร DSP เลือกจุดตกเสียงนะครับ ยกระดับเวทีเสียง จะเห็นว่าการเดินทางและหน้าลำโพงจะ set up ไปมาแตกต่างกันนะครับ ปรับโซนได้นะครับ หากคนนั่งหลังต้องการฟังแต่คนนั่งหน้าไม่ต้องการนะครับ ก็สามารถเลือกตำแหน่งของเสียงปิดคู่ใดคู่หนึ่งนะครับ หรือ set up แยกเป็นซ้ายขวาได้ครับ แล้วก็มี line sub out มี setup ชุด loudness นะครับ เลือกตัดความถี่ แล้วก็ยกระดับความถี่ของ loudness ได้นะครับ มีตัวกรองฟิลเตอร์นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นตัวกรองความถี่เสียงนะครับ เพื่อให้การทำงานของวงจรเสียงเหมาะกับขนาดของลำโพงรถนะครับ และการกินกำลังวัตต์ที่เหมาะสม หน้าจอเดสก์ท็อปรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ มีลูกเล่นและฟังก์ชันต่างๆ เข้าแอปพลิเคชันต่างๆ ง่ายดายนะครับ เร็วไหลลื่นนะครับ ติดมือ ชม Netflix หรือเพิ่มเติมแอปพลิเคชันอื่นๆ ได้ในเครื่องเลยนะครับ เล่นไวทันใจกับงานติดตั้งในรถรุ่นต่างๆนะครับ เป็น built-in ตรงรุ่น หน้ากากตรงรุ่น ชุดปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ไม่มีการตัดต่อไม่ขาดประกันศูนย์นะครับ หากอยู่ในระยะประกัน กับงานติดตั้งมาตรฐานกับเรานะครับ ผมตี Autotech CarDesign ยินดีให้บริการครับ ร้านเราอยู่ถนนเลี่ยงเมืองนะครับ ตรงกันข้ามปั๊มน้ำมันปตทสาขาวนารมย์จังหวัดอุบลราชธานีครับ กับหมายเลขติดต่อ 06364-999-56 และ 0868-599-633 ยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ